ลูกชายสุนารีราชสีมาโผล่กลางไอจีแม่หลังเห็นความฮอตทำหนุ่มฝรั่งมองเหลียว ก่อนหน้านี้ทางด้านสุนารีราชสีมาประกาศข่าวร้ายเลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าววาวเตอร์ดราฟ แล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจมานานกว่า เก้า ปีโดยได้ประกาศข่าวหลังจากสูญเสียพี่สาวใหญ่ของบ้าน และต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านสุนารีราชสีมากลับมาเป็นโสด ก็ดูเหมือนว่าจะผอมสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆและตอนนี้สุนารีราชสีมา ได้ไปพักใจอยู่ที่ต่างประเทศกับเพื่อนๆอีกด้วย ล่าสุดทางด้านสุนารีราชสีมาได้ออกมาโพสต์คลิป Lake Parade Last Night โดยเป็นคลิปที่เจ้าตัวได้เดินเล่นอยู่บนท่าเรือทะเลสาบเจนีวา แถมงานนี้ต้องบอกเลยว่าในคลิปที่ทางด้านสุนารีราชสีมา โพสต์ลงเซ็กซี่จนทำเอาฝรั่งมองกันเหลียวหลังทั้งถนนเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ลูกชายทั้งสองคนสุนารีราชสีมาอย่างฮีโร่และอาเธอร์ ได้เข้ามากดไลค์ที่คลิปของคุณแม่อีกด้วยจ้า